สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเรื่องราวดีๆของมอเตอร์เวย์สายใหม่ๆค่ะขณะนี้นะคะดิฉันยืนอยู่บริเวณต่างระดับสีคิ้วบนมอเตอร์เวย์หมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมานะคะด้านขวามือของดิฉันเป็นทางเข้าด่านสีคิ้วค่ะวันนี้ที่มาที่นี่เพราะว่าทราบว่าโครงการก่อสร้างตอนที่สามสิบเจ็ดคือบริเวณนี้นะคะตอนนี้ก่อสร้างเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะเพราะฉะนั้นรายละเอียดจะเป็นอย่างไรรวมถึงเมื่องานระบบเริ่มและถ้าด่านสีคิ้วก่อสร้างแล้วเสร็จท่านผู้ชมจะสามารถเข้าออกด่านนี้แล้วไปที่ไหนได้บ้างเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกับในช่างโครงการตอนที่สามสิบเจ็ดกันเลยค่ะ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ มาถามรายละเอียดจากในช่างโครงการนะคะสวัสดีค่ะในช่างคะ
สวัสดีครับ
ตอนที่สามสิบเจ็ดนี่คือพื้นที่อยู่ที่ไหนยังไงคะ
พื้นที่จะอยู่ในอำเภอสีคิ้วครับรอยต่อจะไปออกที่อำเภอสูงเนิน
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็ระยะทางก็ประมาณ เก้าจุดแปด กิโลเมตร
ค่ะ
เริ่มที่กม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บวกแปดร้อย
ค่ะ
อยู่ตรงต่างระดับสีคิ้วพอดี
อืม
ไปบรรจบที่กม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครับ จะเข้าเขตอำเภอสูงเนินครับ
ค่ะ ค่ะงานของตอนสามสิบเจ็ดทำอะไรบ้างคะในช่างคะ
งานตอนสามสิบเจ็ดนี่ก็เป็นทางลาบครับ ส่วนใหญ่แล้วก็รวมทางแยกต่างระดับสีคิ้วที่สำหรับ
อืม
คนที่จะเข้าออกมอเตอร์เวย์ก็จุดหนึ่งก็อยู่ที่อำเภอสีคิ้วเนี่ยแหละครับ ก็ที่ว่าจะให้รถทั้งเข้าทั้งออกก็จะต้องมาผ่านด่านเก็บเงินที่สีคิ้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าดูด้วยสายตาหรือเอาภาษากรมทางเขาเรียกว่าอะไรคะสถานะตอนนี้ของตอนสามสิบเจ็ดคือแล้วเสร็จ
ตอนนี้ก็ ถือว่าใกล้จะแล้วเสร็จมากครับ
ใกล้จะแล้วเสร็จ
เพราะผลงานมันได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็เพียงแต่ว่ารอส่งมอบงานงวดสุดท้ายภายในเดือนมิถุนายนก็จะแล้วเสร็จสมบูรณ์เป็นทางการครับ
อืม ค่ะ อธิบายเนี่ยค่ะทางเข้าทางออกเอาแบบง่ายๆถ้าเราทั้งขาเข้าขาออกจะมาใช้ต่างระดับตรงนี้เพื่อเข้าหรือออกด่านต้องมาทางไหนยังไงคะ
ก็ทางเข้าทางออกเนี่ยมันจะอยู่บริเวณจุดตัดที่ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งประมาณกมที่หกนะครับคือถ้าทางออกเนี่ยเราจะต้องวิ่งลอดสองศูนย์หนึ่งเข้าไป เนื่องจากภูมิประเทศไอ้ตรงนั้นมันเป็นลูกเนินพอดีมันเป็นเนินลักษณะอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
กรมทางก็เลยออกแบบต่อให้ลูกเนินให้มันตรงมาอีกหน่อยแล้วก็ให้มอเตอร์เวย์ลอดสองศูนย์หนึ่งเพื่อจะ
ค่ะ
ไปเชื่อมทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งครับ
ค่ะ
ขาเข้าก็ไม่ต้องลอดครับขาเข้าก็วิ่งสองศูนย์หนึ่งมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยถ้ามาจากยี่สิบสี่ก็ต้องวนซ้ายแล้วลอดใต้สะพานเพื่อมาเข้าด่านเหมือนกันครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงจังหวัดเอาง่ายๆค่ะถ้าจะบอกว่าออกด่านนี้ไปจังหวัดไหนได้บ้างอธิบายตรงนี้สักหน่อย
ถ้าเลี้ยวขวานี่จะไปทางชัยภูมิจังหวัดเลยอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่ก็จะไปแถวบุรีรัมย์นางรองสุรินทร์ต่างๆพวกนี้ครับที่ที่ว่าจะรอรับ จังหวัดต่างๆเพื่อมาเข้ามอเตอร์เวย์จุดนี้ครับ
ค่ะ พื้นที่ของตอนนี้จะมีเว้นเอาไว้สำหรับก่อสร้างด่านสีคิ้วด้วย
ใช่ครับ
นะคะ
ตัวด่านเก็บเงินเนี่ยมันไม่อยู่ในสัญญางานก่อสร้าง
ค่ะ แต่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้แหละ
ครับ
ต้องรองานระบบเริ่ม ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องต้องรอ โอ แอนด์ เอ็ม ครับมาทำด่านเก็บเงินแล้วก็ทำระบบ
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ก่อสร้างมาจนตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับความรู้สึกคนทำงานตรงนี้ค่ะ
ก็โล่งครับ คิดว่า <laughs> คิดว่าทำงานได้แล้วเสร็จครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
เราก็มีความภูมิใจที่ได้ก่อสร้างทางเรียบๆให้ประชาชนได้ใช้กันครับ
ขอบพระคุณนะคะ และช่วงนี้นะคะ มีการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาอีกหลายตอนที่ก่อสร้างเกือบแล้วเสร็จค่ะ โดยเฉพาะช่วงเดือน สอง เดือนนี้ เพราะฉะนั้นติดตามคลิปของเราเป็นระยะระยะนะคะ เราจะนำข่าวสารมาฝากท่านผู้ชมแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ฝากท่านผู้ชมกดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเรากันด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ของเราเช่นเคยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดิฉันกนิกาปทุมชาติพร้อมด้วยทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ